สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องไอซ์ซ่าส์ ชาแนลนะคะ ตอนนี้วันนี้เราก็มากับน้องไอซ์นะคะ มาที่สวนป้าเอ๋ที่นครนายกค่ะ นี่นะคะมีส้มโอเยอะแยะเลยค่ะ ดกมากผลไม้เต็มเลย
นี่นะคะนี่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 ค่ะนี่ โอ้กำลังได้ที่เลยค่ะ นี่ค่ะนี่ ดกแบบสุดๆเลยค่ะ โอเคค่ะ ลูกใหญ่มาก ลูกนี้ร่วงด้วยค่ะ ร่วงค่ะ
หรือยัง
นี่นะคะตอนนี้นะคะแม่นะคะใส่ส้มโอนะคะ นี่เลยค่ะ นี่เลย มาดูกันนะคะว่าวันนี้แม่จะใส่ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
นี่นะคะเราก็
อยู่
เออ
บ้านป้าเอ๋นะคะ
ใช่ค่ะ
ตากอากาศที่นครนายก
ใช่ค่ะ
ส้มโอดกมากค่ะ
ใช่
อันนี้มีต้นเกาลัดด้วยนะลูก มาดูดิ
ไหนคะ
เนี่ยค่ะ ต้นเกาลัด
อุ๊ย
ที่เข้าไปคั่วลูก เนี่ยค่ะ
ไม่เคยกินนะคะ
นี่ค่ะ ต้นเกาลัด เดี๋ยวแม่จะให้ดู
เนี่ยนะคะ
ค่ะ ต้นเกาลัดค่ะ ค่ะ เห็นไหมลูก เห็นยัง
เห็นแล้วค่ะ
อ่า เดินไปดูใกล้ได้ลูก นู่นนะลูก เม็ดเกาลัดอยู่ข้างใน อันนี้ยังไม่แก่พอ ที่พอเขาเอาไปคั่วใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ
เนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ เอาข้างในมันอะไปคั่ว อันนี้ยังไม่แก่ดีฝั่งอยู่ข้างบนอ่ะจะแก่ละ เพิ่งปลูกกำลังจะเริ่มออกลูกออกดอกนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ดอกดอกปีบเยอะมากเลย
เราไปดู
ดอกจำปีก็เยอะ
ต้นที่เด็ดที่สุดเลยดีกว่าค่ะ ต้นอะไรรู้ไหมคะ ต้นมะยมค่ะ
<laughs> โอเค เชิญค่ะ
ไปค่ะ
อุ้ยนี่ต้นอะไรเนี่ย ฝนตกหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วรอบนะคะมันก็หนักมากเลยนะคะ โอ้
<laughs>
อ่า
นี่ค่ะ
ไหนอะคะต้นมะยม
หน้าบ้านค่ะ
หน้าบ้านอะเออไหนอะคะ
นี่ค่ะ สวน ผลไม้เต็มเลยมีแทบทุกชนิดค่ะ
ใช่ค่ะนั่นก็ต้นมะยมนี่ก็ต้นมะยม
นี่ค่ะ
เดี๋ยวขอไปดูใบตรงนั้นแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวมาบอกต้นเอ่อ
ต้นพุด
ต้นพุทธนะคะ
ต้นพุดสีขาวของป้าเอ
ใช่
ใบสีขาว ดอกสีขาวสวยพุ่มใหญ่เนาะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยค่ะ
แล้วมันแดงเต็มเลยค่ะ
อะไรนะคะ ระหว่างดอกไม้กับลูกใครสวยกว่ากันคะ ไปใกล้ๆกันหน่อยสิคะ <laughs>
ฝนตกใส่หน้าลูกเลย
แล้วก็จะมีบ่อสระน้ำด้วยค่ะ ถ้าฝนไม่ตกก็คงจะดีกว่านี้ ผักบุ้งเต็มเลยค่ะ น้ำไม่ค่อยมีฝนเพิ่งมา ป้าคุณทัน
อะไรคะ ตอนนี้นะคะมันก็จะเป็นแบบลูกเล็กๆอยู่นะคะ
นี่ค่ะ ต้นพริกไทยค่ะ
ใช่ค่ะ
ปกติดกมากค่ะ
เนี่ยค่ะเดี๋ยวจะให้ดูชัดๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ
สวยเหมือนคนเลยนะคะ
นี่ต้นนี้จะเริ่มเริ่มจะมีอันใหญ่นิดหน่อยละ
นี่ค่ะนี่ค่ะใหญ่อยู่ค่ะ
นี่นะคะ
แล้วขอใหญ่
ใช่ค่ะกำลัง
กำลังอ้วนๆเลยค่ะ
เนี่ยค่ะกำลังออกเป็นเม็ดๆ
ใช่ค่ะ
ฝนตกปรอยๆ บรรยากาศน่านอนมาก
อันนี้ต้นอะไรอะคะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นพริกไทยสองต้น ปกติก็จะมา เด็ดไปกินตลอดนะคะ กินไม่เคยทันหรอกค่ะ ดกจัด เนี่ยค่ะ ฝนตกค่ะ นะคะ จะอัดวิดีโออัดไม่ได้ ส้มโอ มะม่วง ผลไม้เต็มเลยนะคะ ค่ะ ที่นครนายกค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ บ้านสวน บ้านพักตากอากาศของ ป้าเอของน้องไอซ์นะคะ นี่ค่ะ ฝนตกค่ะ
We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Beautiful like diamonds.
君の君の虜虜虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード。
Oh, girl, I'm gonna show you when you're mine, oh mine.